ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง The Dark King วันนี้นะฮะเราจะมาเจาะลึก episode ที่ เจ็ดสิบเจ็ด part ที่ สาม ของคุณ DaFuqBoom นะฮะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาและท่านผู้ชมจะไม่ได้รอนานไปเริ่มกันเลยครับ อ่าเราจะต่อจาก episode ที่ เจ็ดสิบเจ็ด part ที่ สอง นะฮะ อ่ากดไลค์ให้กันด้วยนะ โอเค ดีดีฮะทุกคนฮะอะไรอะ ว้าวแบบนี้อ้าว Astron Toilet มาแล้วนะฮะ จังหวะนี้เกิดสงครามอีกแล้วนะฮะ ซึ่งดูเหมือนว่าตอนนี้จะเกิดการต่อสู้กันอย่างดุเดือดอ่า Camerawoman ก็เปิดเหมือนกันนะฮะ อ่าจังหวะนี้บูแล้วนะฮะ อือหือนี่มันศึกอะไรกันเนี่ย เฮ้ย Camerawoman ตาแดงฮะ ท่านผู้ชมท่าน อะไรอ่ะ ปล่อยอะไรไปอ่ะ เฮ้ย กระสุนติดตามครับท่านท่านผู้ชมท่านตูมฮะเรียบร้อยฮะร่วงไปแล้วนะฮะ เฮ้ยฮีฮีก็มาเหมือนกันนะฮะเนี่ยท่านผู้ชมทุกท่าน แล้วก็อะไรต่อเอ่ย อ่ากดไลค์ให้กันด้วยนะครับอ่ะฮะ Astron Toilet ฮะ Astron Toilet ตัวใหญ่ อันนี้น่าจะเป็นยศสูงนิดนึงหรือเปล่าฮะ อันนี้น่าจะสูงอยู่ฮะ อันนี้น่าจะเป็นยศสูงอยู่ อ่าร่วง Camerawoman ตูดติดไฟนะฮะ ท่าน ท่านผู้ชมฮะอ่าปัดออกก่อนแล้วกัน อืม อ่าจะเอ้ย จะบู๊กับ Skibidi Toilet Astron Toilet จริงๆฮะ จะบู๊กับเมื่อเมื่อกี้ผมพูดผิดนะจะบู๊กับ Astron Toilet อ่า อะไรอ่ะ อ๋อ ที วี Woman เออ เธอเข้ามาห้ามทำไม พาวับไปไหนอ่ะ เขาน่าจะพาวับหนีหรือเปล่า อ่า พาวับไปไหนสักที่หนึ่งนี่แหละฮะ อะไรอ่ะ พี่อะไรอ่ะ เฮ้ย มีแขนจักรกลเหมือนกับ Astron Toilet อ่า พี่ลาด ที วี Man นี่เอง เปิดก่อน แต่ดูเหมือนจะไม่ได้รับอาการบาดเจ็บอะไรเลยนะฮะ ชนมาแล้ว ไม่ไม่ไม่ Skibidi Toilet ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เมื่อกี้ผมพูดผิดนะครับ ท่านผู้ชมท่านเมื่อกี้ผมพูดว่า ผมต้องพูดว่า Astron Toilet เจ้า Astron Toilet ตัวนี้เก่งอะดาบสีม่วง อย่าบอกนะว่าอ่าพี่ ที วี Man พี่แกก็มาเหมือนกันนะฮะเนี่ยท่านผู้ชมท่านสกี Astron Toilet เปิดก่อนนะฮะ แต่พี่ ที วี Man จังหวะนี้ยิงคืนนะฮะ ไม่ได้รับอาการบาดเจ็บอะไรเลย พุ่งเข้าไปหวังจะโจมตีจังหวะนี้ กัดกัดกัด จากนั้นพี่ ที วี Man ฟันแล้วก็เอาแสงแล้วก็แทง ดึง ถอดหมวกออก เสียบบาดหัวแตกเรียบร้อยฮะ เรียบจบเกม โอ้ยเฮ้ย จอทีวีหลุดฮะท่านผู้ชมทุกท่าน ใครยิงมา Astron Toilet อันนี้ยศอะไรครับเนี่ยท่านผู้ชมทุกท่านช่วยบอกผมมาหน่อยแล้วกัน อ่า จังหวะนี้ อือหือ อือหือโอ้โหโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ ที วี Man หน้าจอแตกนะครับ ท่านท่านผู้ชมทุกท่าน เกิดอะไรขึ้นสักอย่างนี่แหละฮะทำไมถึงหน้าจอแตกเอ่ย โดนสกี Astron Toilet ตัวนี้เก่งมากเลยนะฮะ พันธมิตรจะบาดเจ็บหนักมากเลยนะฮะเมื่อกี้มาสักที่ตอนนี้เหลือกันเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ นะกลางมาเรียอ๋อแอสโตนทอยเลตมาอีกแล้วนะฮะ เฮ้ยตัวนี้ดูเก่งนะฮะ หลบหลบการโจมตีได้ด้วยอะไรอะ พุ่งฮะพุ่งหลบ แล้วก็ใช้ไอ้เกราะของตัวเองฮะเป็นการโจมตีทำให้ทีวีแมนสไลด์ พี่ทีวีแมนต้องป้องกันเอาไว้อย่างเดียวนะฮะพี่แกกำลังจะแตกแล้วนะฮะ ใครมาช่วยเฮ้ย ใครใครมาช่วยอ่ะ อ่าอุ้ย เรียบร้อยฮะ ช่วยช่วยมาช่วยแต่ว่าก็ต้องจากไปเหมือนกันนะฮะตัวตัวประกอบเนี่ย อ่าฟันฟันเข้าไปอ่า โอ้โหน้ำแดงเลยนะครับท่านผู้ชมทุกท่าน โอ้โหน้ำแดงเลย อ่าจังหวะนี้นะฮะ อ่าพี่ทีวีแมนพี่นักก็มาเหมือนกันนะฮะเนี่ย พี่ทีวีแมนยังไหวไหมฮะเนี่ย ดูเมื่อจะไม่ไหวแล้วนะฮะหน้าจอแตกโอ้โหเอสโตนทอยเลตวาร์ปมาอีกสามตัวนะครับท่านผู้ชมทุกท่านในตอนนี้ พี่ทีวีแมนจะบูฮะฮะ ชิปหายแล้วครับท่านผู้ชมทุกท่าน จักเกอร์นอสแอตโตนทอยเลตมาเองเลยฮะอือหือพี่ทีวีมันจะรอดไหมเนี่ย โอ้โหสภาพพี่แกดูท่าจะไม่ไหวจริงๆนะฮะ จบหรือยังเอ่ยจบแล้วนะฮะที่หนึ่งนะฮะแล้วก็จะเห็นนะฮะว่าก็จะท่าคล้ายๆกับพี่คิริโตะคุงจะไปบู๊เลยนะฮะ
อย่าง
และอย่างที่สองนะฮะทีวีวูแมนอาจจะรู้นะฮะว่าถึงคาเมล่าวูแมนอัปเกรดมายังไงก็ต่อสู้กับแอสเซลแลนแอสโตไม่ใช่ดิสู้กับแอสโตนทอยเลตไม่ได้นะฮะเธอก็เลยตัดสินใจพาวาร์ปหนีไปนะฮะไปอย่างที่สามกันเลยนะครับท่าน และอย่างที่สามทุกคนก็น่าจะเห็นไปแล้วนะฮะว่าพี่ลาสทีวีแมนนะฮะได้รับการอัปเกรดมาใหม่มีแขนของแอสโตนทอยเลตอยู่ด้านหลังนะฮะ ซึ่งก็เป็นการอัปเกรดขึ้นมาในระดับหนึ่งนะฮะ แถมการอัปเกรดของพี่ลัสทีวีแมนในครั้งนี้นะฮะได้หน้าตามาใหม่นะฮะ ซึ่งอย่างต่อไปนะฮะท่านผู้ชมก็น่าจะเห็นไปแล้วนะฮะว่าอาวุธใหม่ของฝ่ายพันธมิตรนะฮะก็คือปืน ปืนมาปืนปืนตัวนี้นะฮะแต่ว่าสุดท้ายแล้วปืนตัวนี้ก็ต้อง โดนระเบิดบึ้มไปนั่นเองนะฮะ และอย่างสุดท้ายของ episode ที่ เจ็ดสิบเจ็ด part ที่ สาม ก็คือ พี่ไททันทีวีแมนนะฮะ พี่แกหน้าจอแตกและสูญเสียอาวุธไปหลายอย่างนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นจอทีวี แล้วก็ทีวีข้างๆก็หน้าจอแตกและไม่สามารถใช้งานได้ แต่พี่แกยังพอใช้งานได้ประมาณ ดังนี้นะฮะ อย่างที่หนึ่งกรงเล็บทั้งสองข้างที่อยู่ด้านหลังนะฮะ อย่างที่สองดาบสีม่วงของพี่แกนะฮะ และอย่างที่สาม barrier ที่ยังใช้งานได้นะฮะ กับพลังงานแกนกลางด้วยนะฮะ อย่างที่สี่คือพลังงานแกนกลางนะฮะ รวมๆแล้วพี่แกสามารถใช้อาวุธได้ตอนนี้คือ สี่ ชิ้นนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วพี่แกอาจจะยังพอต่อสู้กับเอสซูเรนไม่สิ พอต่อสู้กับเจ้านั้นได้สู้กับแอสโตนทอยเลตตัวนั้นได้อยู่นะฮะ แต่ผมไม่รู้ว่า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 จะยังพอไหวไหม เนื่องจากมีแค่กรงเล็บกับดาบสีม่วง แล้วก็มีเพียงแค่ barrier สีม่วง แล้วก็พลังงานแกนกลางที่ยังพอใช้งานได้ในตอนนี้นะฮะ ซึ่งสำหรับวันนี้ ซึ่งก็สำหรับวันนี้ก็ขอบอกลาท่านผู้ชมทุกท่านไปเพียงแค่นี้นะฮะ ซึ่งก็สำหรับวันนี้ก็ขอบอกลาท่านผู้ชมทุกท่านไปเพียงแค่นี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด Subscribe ให้กับช่อง The Dark King ด้วยนะฮะ ซึ่งก็ขอ บอกลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้นะฮะ ขอให้ทุกคนปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอบอกลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้